สวัสดีชาวสี่ล้อซิ่งทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับเกม CarX Street นะครับผม อุ้ย ผมกดผิดนะ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะไปซื้อนะครับ เจ้า 370Z อันนี้เป็น R34 ของเรานะ <laughs> สีใกล้เคียงกันเลยนะ คล้ายๆนะครับ ไป เจ้า 370Z นะครับ วันนี้เราจะพาไปแต่งนะครับ พาไปแต่งเจ้า 370Z แต่ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อก่อนนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปซื้อกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะไปแข่งบอสคลาส3นะครับผม เจ้า Street Hunter เนาะ ก็เดี๋ยวหา 370Z ก่อนนะครับ ว่าอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนนะ อันนี้เป็น Silvia S14 นะครับ แล้วก็เป็น Silvia S15 เนาะ ที่เราก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวนี้เอา 370 ไปก่อนแล้วกันนะครับ น้ำหนัก 1,558 แรงม้าอยู่ที่ 293 แรงม้านะครับผม โอเค ก็สำหรับเจ้า 370Z นะครับ ก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังเนาะ เอาไว้ดริฟต์ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอารถจอดบ้านก่อนนะครับ ป่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนรถออกมาเนาะ ไปดูกันนะครับ วันนี้เราจะแต่งเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวลองสัมผัสแรกนะครับ เป็นไงเนาะ โอเค เจ้า 370Z ไป ตัวก็ถือว่าโอเคนะ ไป ดริฟต์ยังไง อันนี้ยังไม่ได้แต่งเนาะ <laughs> โอเค ก็พอได้นะ นิดนึง เดี๋ยวแต่งแล้วเดี๋ยวลองอีกทีนะครับ เอาวาร์ปมาเลยนะครับ ร้านแต่งเนาะ ใจร้อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับ ว่าเครื่องติดรถมาเนาะสำหรับเจ้า 370Z นะครับ เป็นเครื่องอะไรเนาะ เป็นเครื่อง QH37 3.7 ลิตร V6 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ไม่มีเทอร์โบ ฮะ ไม่มีเทอร์โบ เดี๋ยวเราลดน้ำหนักก่อนนะครับ การงง <laughs> ซึ่งงงอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่มีเทอร์โบ เดี๋ยวใส่ถังน้ำมันไปอีกเนาะ แล้วก็จูนนะครับ จูนแค่พอเงินพอนะครับ ไม่ต้องจูนทองนะ <laughs> โอเคไป เดี๋ยวกลับไปดูที่เครื่องใหม่นะครับ เมื่อกี้เนาะ จูนกล่องนะครับ ก็ 82,000 ใส่ไปเลยนะครับ เทอร์โบ โอ้โห เกินคลาส 4 ขึ้นไป 5 เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เนาะ ใส่เทอร์โบไม่ได้เลยนะครับ เกินคลาสหมดเลยเนาะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวอัปเกรดนะครับ หลังจากที่เราแต่งกล่อง แล้วก็แต่ง cam ต่อนะครับ ใส่ cam นะครับ 95,000 นะ โอเค คือผมอะอยากใส่เทอร์โบนะครับ เพราะว่าเวลา drift นะครับ การที่มีกล่องเทอร์โบ cam เนี่ยถือว่าโอเคเนาะ เป็นสไตล์ผมแล้วกันนะครับผม วันนี้เดี๋ยวดูนะครับว่าใส่อะไรเพิ่มเนาะ โอเคอาจจะต้อง เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าชิ้นไหนเนาะ อันนี้ header อันนี้ท่อ หรือ เกินนะครับ พอใส่เป็น racing เกินเนาะใส่สปอร์ตไปแล้วกันนะครับท่อเนาะ โอเคครับที่เหลือก็เกินหมดแล้วเนาะ เอ๊ะผมว่าผมลืมอัปเกรดโอเคนี่ลืมอัปเกรดจริงด้วยครับใส่ cam ไปเนาะ อันนี้เกินคลาสแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราใส่นี้ไปแล้วเราต้องมาถอดคืนนะ <laughs> โอเคครับผมลืมดูเนาะ คลาส3ก็ได้แค่กล่องกับ cam นะครับแล้วก็จูนเต็มเนาะ ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูชุดเกียร์ชุดคลัตช์ต่อ ใส่คลัตช์ไปนะครับเกือบ 30,000 แล้วก็เฟืองท้าย แล้วก็ ชุดเกียร์ชุดใหญ่นะครับจัดไปเนาะ อัปเกรดนะครับ ดูเต็มหมดนะครับตรงนี้เนาะเหมือนกับทุกคันนะครับแถวๆนี้ <laughs> ลาแต่งนะครับผม เดี๋ยวดูเกียร์กันสักนิดนะครับ บอคลาส3มี drift ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องจูนเผื่อ drift ไปเลยนะครับ เพราะบางสนามเรา จะได้ drift นะครับผม ผมยังไม่แน่ใจนะว่าต้องใช้เกียร์ เบอร์ไหนนะครับเดี๋ยวลองจูนสุ่มๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลองนะว่า โอเคไหมนะครับผม โอเคผมก็จะใส่ไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ลดน้ำหนักกับถังน้ำมันเนาะก็อัปเกรดไปเรียบร้อย ครับเดี๋ยวไปดูช่วงล่าง ก็ตัวบังคับเลี้ยวนะครับ ใส่ Elite เหมือนเดิม สปริง Elite เหมือนเดิม หน้าหลังนะครับ ไป แล้วก็ตัว ลูกหมากหลังล้อหลังนะครับ <laughs> อันนี้ ก็ จูนนะครับเหมือนเดิมเนาะ หลังจากแต่งแล้วก็อย่าลืมกดอัปเกรดกันด้วยนะครับผม โอเคก็สำหรับเจ้า 370Z ผมก็แต่งประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัวบังคับเลี้ยวเนาะใส่ ไปนะครับที่กดอย่าลืมกดติดตั้งเนาะ เจ้า 370Z แข่งคลาส3นะครับวันนี้ โอเคก็แต่งประมาณนี้แล้วกันนะครับช่วงล่างเนาะเดี๋ยวไปดูล้อ กันต่อนะครับ เดี๋ยวดูว่าได้ล้อ ตัวไหนนะครับถ้าเราจะใส่จริงๆเนาะ เดี๋ยวผมดูล้อ19ก่อนนะครับ ขนาด19ถือว่าโอเคนะ20ความเร็วลดไปนิดนึง ลดไป7เลยนะครับ ความเร็วปลายเนาะ เดี๋ยวไปดูล้อหน้าล้อหน้าไม่มีอะไรลดเลยนะครับต้องอยู่ที่ล้อหลังแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกแป๊บหนึ่งนะครับ 19เมื่อกี้เนาะ345นะ ใช่ไหม345ใช่ไหม19เนี่ยครับ นี่โอเคเลยนะ ผมใส่นี้ไปแล้วกันนะครับข้างหน้าก็345เมื่อกี้ลืม <laughs> 345นะครับโอเค19ใส่ไป โอเคครับก็สำหรับเจ้า 370Z นะครับ350แรงม้านะ 1,408 กิโลนะครับเดี๋ยวลองไป test เนาะสัมผัสแรกนะครับ <laughs> หลังแต่งเนาะ ผมเสียดายเนาะเจ้า 370Z ใส่เทอร์โบไม่ได้นะครับ มันเกินทั้งคลาส3คลาส4เลยเนาะโอเคไป โอ้โหเสียง เอาลืมเปลี่ยนเกียร์โอเคเดี๋ยวลองสะบัด ก็ โอเคนะครับ เนี่ย โอเคล้อถือว่า เป็นการคล้ายๆ burn ค่อนข้างดีนะครับ สไลด์นิดนึงโอเคสไลด์อีกทีโอเคเอา <laughs> เหมือนมันไม่ค่อยบานนะครับก่อนตอน drift เนาะโอเค เดี๋ยวไปดูบอส คลาส3กันก่อนดีกว่านะครับ เจ้า Street Hunter นะครับวันนี้ คลาส3นี่นะครับ เสียเงินเข้าร่วมนะครับ 7,000 โอเคจ่ายไปนะครับด่านแรกด่าน drift หรือเปล่านะครับ drift จริงๆด้วยนะครับ โอเคเปิดมาก็เจอด่าน drift เลยนะครับอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวขับไปก็ได้นะครับ ไปเสียงก็โอเคนะสำหรับเจ้า 370Z นะครับเป็นเครื่อง V6 เนาะ คล้ายๆเครื่อง R35 นะครับ <laughs> ด่าน drift นะครับด่านแรกรถไม่มีเทอร์โบนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะ drift ไหวไหมนะครับผม เดี๋ยว test เลยเนาะ อันนี้คลาส3นะครับ เดี๋ยวไปลองเลยนะครับไป เป็นเกียร์2สะบัด สะบัดมันไม่ค่อยบานนะ ผมอยากให้มันบานๆซะหน่อยนะครับโอ้เดี๋ยว ไปเลยไปหน่อยโอเคมาหักมาขึ้น มันไม่ เดี๋ยว โอเคเบรกหน่อย ไปมันไม่ยอมบานนะครับเดี๋ยวตรงไปหน่อยเบรกไปยาวยกนิดนึงไปโอ้เดี๋ยวชนโอเคเบรก ขึ้นไป เดี๋ยวเราจะเหยียบเบรกไป ไปยาวหน่อยมันไม่ยาวโอเคไม่เป็นไรหักคืนโอเคถึงตรงนี้เบรกไป เบรกโอ้เดี๋ยวเกินนะครับ <laughs> ไปตรงนี้ยาวยาวให้หน่อย ยาวให้หน่อยมันไม่ยอมยาวสะบัดนิดนึง เบรกตรงนี้ไปยาวยาวนะครับตรงนี้ลงเนินสะบัดคืนสะบัดคืนอีกทีเบรกนิดนึงเดี๋ยวเกินไปไปโอ้เดี๋ยว <laughs> เอาเราได้สกอร์แล้วครับสะบัดอีกนิดนึงนะ โอเคผมมัวแต่มองทางนะครับไม่ได้มองสกอร์นะ <laughs> โอเคครับด่าน drift ผ่านเฉยเลยนะครับมั่วๆเอาเนาะ ยังไม่ได้ไปจูนเกียร์ใหม่เลยนะครับ <laughs> ก่อนจะไปจูนนะครับ เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปก่อนดีกว่านะครับ ด่าน เป็นด่านรอบเดียวนะ ซึ่งเดี๋ยว warp ไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลอง test เลยนะครับ ด่านรอบเดียวเนาะ อันนี้เราไม่ได้จูนเกียร์นะครับ เราจูน drift มานะ ดูสิครับว่าจะแข่งไหวไหมนะครับ <laughs> เอาจูนเกียร์ drift มาแข่งสนามนะครับป่าเดี๋ยวลองนะครับ <laughs> ผมลืมเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนะครับ เข้า setting control นะครับ เดี๋ยวเปิดเป็น automatic เนาะ โอเค เพราะว่าเมื่อกี้เรา drift มานะ <laughs> ไป แข่งสนามเปิดเป็น auto นะครับ ไปเรากระชากซ้ายมา เบรก ไป ไป โอ้ ถือว่าโอเคนะครับ ไป โอ้เราจูน drift มานะครับ เดี๋ยวลองก่อนนะครับว่าไหวไหมเนาะ คันหน้า โอเค เดี๋ยวเบรกนะ โอเค ไป ไป ตรงนี้เราแทรกในนะ โอ้ย ชน โอ <laughs> เค เบรกแล้วมันแถลนิดนึงนะครับ <laughs> แถลนะครับ เบรก โอ้ย เหยียบยก ไปเบรก เหยียบ เบรก เหยียบ โอ้ย <laughs> นึกว่าพ้นนะครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ ไป ตามไปก่อนนะ เบรก เลี้ยว โอ้ย คันหน้าชน โอเค เราแทรกนะ อุ้ย ชน <laughs> ไป โอ้ ไปยิงล้อนี้ โอ้ เดี๋ยว คันหลังเขายังจี้อยู่นะครับ ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะ เราต้องเบรก เข้าพุ่งหญ้าเหมือนเดิม ฟับ <laughs> ไป ไป แต่รู้สึกว่าจูนเกียร์ drift มาแล้วรถวิ่งดีอยู่นะครับ ทำไปเล่นไปนะ ไป ไป ตรงนี้ยาว ยาวเลยนะครับ โอเค ไป พอได้นะ แต่ต้องระวังนะครับ โค้งข้างหน้าเนาะ ไป โค้งหน้านี้นะครับ ต้องระวังนะ เดี๋ยวผมจะเบรก โอเคไป <laughs> เบรกชน โอ้ ไป เข้าเส้นชัยไปนะครับ โอเค ก็ถือว่าเกียร์ drift ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ชิวๆเนาะ ถ้าวิ่งดีขนาดนี้แล้วต้องจูนเกียร์ใหม่ไหมครับเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะต้องจูนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปกันดีกว่านะครับ โอ้โห อยู่ไกลจังเลย เป็นด่านรอบเดียวอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว warp ไปเลยนะ สำหรับเจ้า 370Z นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอด่าน drift ผมอาจจะต้องไปจูนใหม่นะ เป็นด่านรอบเดียวนะครับ ก็ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไป 3 2 1 ไป คันหน้าเราก็เป็น 370Z เหมือนกันนะครับ ชุดแต่งเต็มเนาะ โอ้โห ไปเดี๋ยวปาด โอเค ไป ไป อ๋อ เขาปาดมาเหมือนกันเนาะ ดีนะที่เราอยู่ข้างหลังนะครับ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวชน ไป ไป ตรงนี้เบรก โอเค ไป เลี้ยว โอ้ ท้ายสะบัดนิดนึง โอเค ไป โอ้โห เขาปาด เบรก ชน ยิงน็อตนี้ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่2นะครับผม เดี๋ยวตามไปก่อนนะ ตรงนี้เป็นโค้งต้องระวังนะครับ เบรกไป ไปท้ายสะบัดนิดนึงยิงน็อต ไปตามไปนะครับ คันหลังก็ตามเรามา ใกล้อยู่นะครับ ไป ตรงนี้ต้องระวังรถนะครับ ดันเนินตรงนี้นะ เอ้าข้างหน้าเขาชน เอ้า เราเลยชน โอ้โห เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวลัดสนามตรงนี้นิดนึง โอ้เดี๋ยวไป โอ้โหเขาชนยังไงรถขวางถนนเลยนะ <laughs> โอ้โหไม่รู้จะหลบทางไหนแล้วนะเมื่อกี้ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวชน โอ้เกินโอ้ อ้าวบอดข้างหน้าหลุดฉากนะครับน่าทำไมกระเด้งสองคันเลยครับ โอเค <laughs> ไปโอ้โห ผมว่าเมื่อกี้คิดในใจนะเดี๋ยวเบรกตรงนี้นิดนึงกำลังจะ restart เล่นใหม่นะครับ หลังจากโดนนำเนาะ <laughs> ไปไม่รู้บอร์ดเกิดอะไรขึ้นนะครับ กระเด้งสองคันเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับไป ตรงนี้ยิงน็อตเลยนะครับไปเดี๋ยวข้างหน้าเป็นโค้งอีกทีนะ ไป เบรกนิดนึงเบรกโอ้ยเดี๋ยวเกินไปยิงน็อตไป น็อตก็ไม่มีให้นะครับโอ้เดี๋ยวหลบนิดนึงไป <laughs> โอเคน่าจะชนะนะครับ ดูจากตรงนี้นะโอเคเส้นชัยอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหครับเมื่อกี้บอร์ดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมเขากระเด้งดึงๆกันเลยนะสองคันนะครับเราเลยชนะเลยนะครับ <laughs> โอเคครับก็สำหรับเจ้า 370Z เดี๋ยวไปดูชุดแต่งกันหน่อยนะครับ ว่ามีอะไร น่าสนใจนะครับผม มา ดูชุดแต่งชุดแรกเลยนะครับ โอ้อันนี้ เฟี้ยวดีนะครับ อันนี้ ก็ใช้ได้นะอันนี้นะครับมีสปอยเลอร์นิดนึงเนาะ โอเคดูโอ้โห ชิ้นนี้ โอ้โหสปอยเลอร์ใหญ่เลยนะครับ <laughs> อันนี้ใช้ทองโอ้โห หน้าคล้าย R35 เลยนะครับ อันนี้สปอยเลอร์อันใหญ่ชุดแต่งอันนี้นะครับใช้ทองเนาะ โอ้โหสวยดีนะครับผม โอเคครับก็สำหรับเจ้า 370Z นะครับ วันนี้เอามาแต่งนะ โดนไป 800,000 นะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็จัดได้เลยนะครับสำหรับเจ้า 370Z นะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม